สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูนรีอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของพุทธสาวกสามเณรราหุลนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาทราบจุดประสงค์ในการเรียนกันก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนคือ นักเรียนชื่นชม และบอกแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและข้อคิดนะคะและสามารถเล่าเรื่องราวของพุทธสาวกสามเณรราหุลได้นั่นเองค่ะ และในวันนี้ครูก็มีคลิปความรู้มาให้นักเรียนได้ดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ห้องเรียนของพลอยได้เดินทางไปเรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่ห้องพระพุทธศาสนากันค่ะ เมื่อเดินทางมาที่ห้องเรียนก่อนเริ่มเรียนคุณครูการดาได้นำรูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วถามว่า นักเรียนทราบไหมคะว่าภาพนี้คือภาพของใคร
มีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ย คุณครูจะใบ้ให้นะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยค่ะ
ใครเหรอคะคุณครู
ครูจะเล่าให้ฟังค่ะ สามเณรรูปนี้มีชื่อว่า สามเณรราหุล มีประวัติความเป็นมาอย่างไร พอมีใครรู้ไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยครับคุณครู
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้เจ็ดปี ได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญู และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุได้ยี่สิบปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รู้จักตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
ครูขอถามหน่อยนะคะ ว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆจะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อย เหมือนกับการที่น้ำทรงเทออก ถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหก ความดีของเราก็จะลดลงลดลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
สามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่าง อยู่หลายอย่างเลยนะคะ สามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่าย ไม่ถือตัว เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคน สามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะ จนสามารถบรรลุอรหันต์ได้และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั้นก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อหนึ่ง สามเณรราหุลได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านใด ตอบ เรื่องใฝ่ใจในการศึกษา เนื่องจากสามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้มากถึงขนาดได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เป็นเลิศในเรื่องใฝ่ใจในการศึกษา ข้อสอง สมบัติที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่สามเณรราหุลคืออะไร ตอบ พระธรรม เนื่องจากพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่า พระธรรมเป็นสมบัติที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินเงินทอง ข้อสาม เจ้าชายราหุลเกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้า ตอบ สามเณรราหุลทรงเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้า ข้อสี่ สามเณรราหุลเปรียบเทียบทรายในมือของตนเองคืออะไร ตอบ ทรงเปรียบเทียบทรายในมือเหมือนดั่งความรู้ ที่อยากที่จะได้รับจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร ข้อห้า ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบ สามเณรราหุลเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งๆ น้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอนะคะ อีกทั้งยังสอนเรื่องการพูดความจริง ไม่โกหกอีกด้วย น้องๆควรเป็นแบบอย่างนะคะ ความดีจะได้ติดอยู่กับเราตลอดไปค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วงเกร็ดความรู้
ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้ ไปกับพี่รูลู่แล้วจ้า สวัสดีจ้า ประเทศไทยของเรามีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะจ๊ะ แล้วศาสนาพุทธก็มีหลักธรรมคำสอนดีๆมากมาย ซึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตรวมอยู่ด้วยจ้า อ้อ พี่รูลู่จะอธิบายความหมายของพุทธศาสนาสุภาษิตให้ฟังนะจ๊ะ พุทธศาสนาสุภาษิตคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มุ่งให้ข้อคิด หรือคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัติ นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญกตเวทิตา หมายถึงกตัญญูกตเวที คือการรู้บุญคุณผู้อื่นและตอบแทนคุณนั้น เช่น เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ป่วยหรือไม่สบาย น้องๆก็ควรจะดูแลท่านด้วยนะ เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงดูเรามา
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะซึ่งในวันนี้เราก็ได้เรียนจบไปแล้วในเรื่องของพุทธสาวกสามเณรราหุลนะคะนั่นก็คือราหุลเป็นพระราชโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรานั่นเองค่ะเมื่อราหุลอายุได้เพียงเจ็ดพรรษานะคะพระนางยโสธราได้ให้ราหุลไปทูลขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเห็นว่าทรัพย์สมบัติทางโลกเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนและไม่ยั่งยืนนะคะ พระพุทธเจ้าเลยให้ทรัพย์สมบัติทางธรรมแก่ราหุลนะคะ ให้ราหุลบวชเป็นสามเณร ได้ให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวชหรือบรรพชาให้กับราหุลนั่นเอง ทำให้ราหุลกลายเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้ายกย่องให้ราหุลนะคะ หรือสามเณรราหุล เป็นผู้มีเลิศในด้านการใฝ่รู้ใฝ่เรียนนั่นเองค่ะ และนักเรียนก็สามารถนำแนวทางในการปฏิบัติของสามเณรราหุลมาใช้ได้นะคะ เช่นในเรื่องของการใฝ่รู้ใฝ่เรียน การที่เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ และการที่เป็นผู้ว่านอนสอนง่ายนะคะ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับในวันนี้ครูนรีก็จะให้เรียนกลับไปทบทวนบทเรียน โดยการทำแบบฝึกหัดในพวนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีทั้งหมด สาม หน้านะคะ และ ให้นักเรียนตั้งใจทำให้ดีนะคะ เราจะมาเฉลยกันในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย